วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณค่ะ เหรียญนะคะ โอ้ มีโอกาสมีโชคนะคะเนี่ย มีโชค มีความมั่นคงทางการงานการเงินนะคะ เนี่ยชีวิตคุณเป็นเหรียญหมดเลยอะพลังงานของคุณค่อนข้างดึงดูดเงินนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็มีความมั่งคั่ง มากๆ มีความสุขกับชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นยังไง แล้วก็มีเรื่องของความรักขึ้นมาด้วยเนาะ ความรักนี่อาจจะยังอยู่ในช่วงที่แบบ ไม่ได้เปิดใจคุยกันหรือเปล่านะคะ มีปัญหากันไปก็ได้นะ แต่ในเรื่องของการเงินนกมองว่าจะดีขึ้นนะ ถ้าเกิดคุณการเงินของคุณไม่ดีอ่ะมันจะดีขึ้นเนาะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ นะคะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ หรือจะมีจังหวะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ในเรื่องของความรักนะคะ นกรู้สึกว่า จะมีคน เหมือนจะมีคนเข้ามา ทำให้คุณอยากจะเปิดใจที่จะรักนะคะเนาะ แต่เรามาดูใน พลังงานความรักของคุณกันเพิ่มดีกว่ามา ความรักของ ชาวพฤษภนะคะโอ้ คือจริง King of Swords นี้ทำไมไพ่นิ่งเหรอ โอเค พลังงานของคุณก็คือ การเป็นที่รักนะ พลังงานไพ่ใบนี้การเป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนานะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ คนคนนั้นมีตัวเลือกมี ออปชั่นมากมาย มีคนเข้าหาเขาอะเขาจะทิ้ง ทุกๆอย่าง หมายถึงว่าเขาอาจจะแบบตัดช้อยตัดตัวเลือกของเขาออกนะคะ เพื่อที่จะ เหมือนอยากมาชัดเจนนะ พลังงานไพ่หนึ่งเหรียญนะคะนะ อยากมาชัดเจนกับคุณ คุณกำลังจะได้รับความรักที่คู่ควรนะ ในช่วงนี้นะคะ ขึ้นมา เนี่ย เหมือนกำลังจะมีแสงสว่าง มีช่องทางในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น เนาะ ถ้าเกิดมีปัญหากันไป นกมองว่าคนคนนี้จะมาง้อคุณด้วยนะ มันมีการง้อกันเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ เนี่ย ต้องเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ายังรู้สึกต่อกันอยู่นะคะ การวนกลับโอ้ยโทษค่ะการวนกลับมาของใครบางคนที่เคยถอยห่างจากเราไปก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดความรักไม่มีปัญหานะกำลังจะมีทางออกนะคะเนี่ยกำลังจะเจอแสงสว่างในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวดูพลังงานฝั่งเขาแล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ คุณใช้เหตุใช้ผลมากกว่าความรู้สึก <coughs> ขออภัยนะคะ มากกว่าความรู้สึกแล้วอะณเวลานี้ขอดูพลังงานของคุณเพิ่มนิดนึงค่ะ คุณอึดอัดเนาะมันถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองแล้วนะ คือพลังงานของพฤษภ คุณค่อนข้างคาดหวังในความสัมพันธ์นะคะ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อพร้อมที่จะพยายามแล้วคุณรู้สึกแบบ มีความรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยอะความสัมพันธ์นี้มีผลกับคุณมาก แต่คุณรอนะคะเหมือนคุณรอแล้ว เขาไม่ค่อยใส่ใจคุณไม่ค่อยชัดเจนกับคุณเขาสนใจอย่างอื่นไม่ค่อยสนใจคุณก็ได้นะที่นกเห็นน่ะ เนี่ยเขาทำนู่นทำนี่แต่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณไหมนะคะไม่ใส่ใจคุณมากพอแล้วคุณถอยห่างออกมานะ มีความเป็นไปได้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนไกลนะคะ มาดูพลังงานความรู้สึกฝั่งเขาหน่อย นกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ เขายังรู้สึกถึงคุณนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเกิดตัวคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณกำลังจะ move on กับตัวเองแล้วก็มองไปข้างหน้าได้แล้วนะส่วนตัวเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่ยังไม่ได้ปล่อยคุณออกจากใจนะคะนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขารักคุณนะแล้วคุณยังมีผลต่อใจเขาเช่นกันเนาะ คือตัวคุณเองก็เริ่มที่จะมองไปข้างหน้าแล้วว่านะ คือใช้เหตุใช้ผลแล้ว นะคะเรารอเราก็อึดอัดเนาะเขาจะทำอะไรก็ไม่ทำสักทีขอดูพลังงานฝั่งเขา นกว่าเขายังอยากที่จะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะเขายังคิดถึงคุณมากๆแล้วเขายังอยาก ที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากๆยังเป็นพลังงานที่ดีที่เขามีให้กับคุณอ่ะ เขาอาจจะมีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์นี้ นกว่าเขาจะ วิ่งตามคุณนะคะ หลังจากนี้เขาจะมาตามคุณ คือขอดูเจ็ดดาบเจ็ดไม้นะคะ เขารักคุณนะ แต่เขาน่าจะยังไม่พร้อม เขาอาจจะมีอะไรให้ทำในชีวิตมากมาย อย่างที่นกบอกว่าเขาต้องทำนู่นทำนี่ แล้วไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ ทีเนี้ย บางทีเขาอาจจะคิดว่าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะพร้อมในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ในตอนนี้ เขารักคุณแหละนะ คุณยังมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆนะคะ มีความรู้สึกผูกพันค่ะ เขายังไม่ได้ที่จะแบบปล่อยวางเรื่องราวของคุณขนาดนั้นนะคะ เขายังยึดติดกับคุณมากๆ แล้วบางทีก็เนี่ยค่ะ ขึ้นไพ่สามดาบอะเป็นความเจ็บปวด เขาอาจจะเคยมีบาดแผลในใจ อาจจะยังไม่ได้พร้อมในความสัมพันธ์นี้ หรือ คุณและเขานั่นแหละที่มีปัญหากัน แล้วเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวก่อนก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ มาดูสิคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก เขากำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขากำลังอยู่ในช่วงของการชั่งใจ นะคะ ชั่งใจว่าความรักครั้งนี้ เขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อหรือ จะยังไงดี ขออภัยนะคะ กลับมาไออีกแล้ว มาดูกันนะคะ คนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณอีก เหมือนเขาอยู่ในช่วงของการที่ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากที่จะตัดสินใจ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปแบบนี้ไปก่อนนะคะ เขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากจะตัดสินใจหรือ ทำอะไรได้ในตอนนี้เหมือนเขาปล่อยตัวเลยอะคือแบบยังไม่ทำอะไรณเวลานี้นะคะ แต่ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ คุณก็ยังอยู่ในความคิดของเขาแบบเยอะมากๆนะคะ ในเวลานี้ เขาพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะ ช่วงนี้พลังงานของเขาก็ เบื่อเซ็งๆนะคะ กับชีวิต กับสิ่งรอบข้างนะคะ จริงๆนกว่าเขาแอบคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ คือ เขาแค่ไม่อยากเจ็บอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาแค่อาจจะอยากจะรอเพื่อตัดสินใจ ขอเงียบก่อน ขออยู่คนเดียวก่อน คิดดูก่อนนะคะ ว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เป็นความรู้สึกแบบนั้น <coughs> แล้วเขาจะทำยังไงคะ ขอดูหน่อย เขาจะทำยังไงกับ ชาวพฤษภ เร็วๆนี้ พลังงานรวมนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ ตรงกับทุกคนได้นะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ เขาจะทำอะไรคะ เร็วๆนี้ บอกว่าเขายังต้องใช้ความพยายามมากๆในการที่จะแบบ เงียบนิ่ง ยังไม่ทำอะไร ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดำเนินไป เหมือนเขาต้องการเวลาคนคนนี้ เขาจะไปโฟกัสกับเวลากับการใช้ชีวิตของเขานะคะ คือเขาคิดตลอดเวลาแหละ แต่เขาก็เลือกที่จะนิ่งนะ 10 ดาบ 2ถ้วย เขาอาจจะยังอยากที่จะรู้เรื่องราวของคุณนะคะ เขายังรักคุณนะคะ แต่มันเป็นไพ่เดินหันหลังหมดเลยนะคะ ขอดูหน่อย 10 ดาบคืออะไร เขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ตัดสินใจไม่ได้จริงๆ จะทำยังไง 10 ถ้วยคิดถึง ทั้งที่ยังรักนะคะ ทั้งที่ยังรัก ยังรู้สึกคิดถึงและผูกพันเนาะ เหมือนคนคนนี้ยังติดอยู่ในความคิดของตัวเองอยู่มากๆเลยนะคะ ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรนกว่าเขากำลัง ทำให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ได้ แล้วก็มีความสุขมากที่สุดที่จะทำได้ค่ะ แม้ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีความสุขแหละ แต่เขาพยายามที่จะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองให้ได้นะ แล้วก็ เนี่ยเขายังไม่ยอมที่จะเปิดใจ หรือหาคำตอบให้กับความสัมพันธ์นี้ เขาก็ทุกข์อะนะคะ เขายังเหมือนเขายัง แก้ไขตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาจะทำยังไงคะ เขาเศร้า เขาคิดถึงคุณนะคะเนี่ย เขาต้องการเวลาในการคิดนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะคิดนาน ถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่เขากำลังคิดเขาจะทุกข์มากแค่ไหนนะคะ เขาก็ต้องการคำตอบที่มันชัดเจนว่าจริงๆแล้วเขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ ขอดูแนวโน้มแล้วกันเนาะ แนวโน้ม ความสัมพันธ์นี้นะคะ Justice นกมองว่ามีโอกาสได้เคลียร์กันนะ Tower เมื่อเขาตัดสินใจได้แล้ว เขาชัดเจนในใจแล้ว เขา จะติดต่อมานะคะ เขาก็จะติดต่อมาแบบ ตาม สไตล์ของเขาอะค่ะนะ ตามรูปแบบของเขาเนี่ยเป็น Emperor นะ จะดูแบบ จริงๆ Emperor สำหรับนี้ก็ดูแบบเป็นคนที่ไม่ได้แบบเคร่งเครียดขนาดนั้นนะ คือคุณอาจจะต้องปล่อยวางใจให้สงบก่อนในช่วงนี้นะคะ กับคนคนนี้นะ เพราะว่าการเข้ามาของเขามันอาจจะไม่ได้เร็วนักนะคะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะแต่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ นกว่ายังรู้สึกถึงกันเนาะ ไพ่บอกว่าให้คุณอยู่ใน พื้นที่ของคุณนะคะ มีความสุขกับชีวิตนะ ไม่ต้องระแวงสงสัยอะไรนะคะ ขอให้มั่นใจว่ายังไงเขาก็กลับมานะคะ เพราะว่านกเห็นการกลับมาอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้เลยในการตัดสินใจนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ เนาะกับความสัมพันธ์นี้แล้วเขากำลังชั่งใจอยู่นะ เขาจะกลับมาแหละ กลับมาลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคิดว่าเขาก็คงยังไม่อยากที่จะ <coughs> สูญเสียชาวพฤษภไปนะคะ ขึ้นไพ่เดอะซันนะ การเริ่มต้นใหม่ นะ คุณต้อง ให้เขาอยู่กับตัวเอง ให้พื้นที่เขานะคะ เขาจะกลับมา เพราะว่าการไม่มีคุณมันก็เจ็บปวดมากๆเช่นกันนะคะ เขาจะได้คำตอบ เขาจะรู้ว่าการมีคุณมันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณขึ้นไพ่ The Empress นกว่าคุณยังอยู่ในจิตในใจของเขาเสมอนะคะ ขอให้คุณแบบ ทำใจให้สบายนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็ให้เวลาเขาไปเลยนะ 2-3 เดือนนับจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้าง ลังเลในการตัดสินใจ ยากมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ